5 อารมณ์กำหนดชะตาชีวิตค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันแรกเลยความโกรธ เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าความโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ ความจริงเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกความโกรธมันควบคุมไม่ได้ ลองสังเกตดูนะคะ สมมติว่าเรากำลังแบบว่าคนในบ้านอยู่กำลังขึ้นอารมณ์ขึ้นมากด่าลูกด่าสามีสมมตินะคะ ปรากฏว่าเจ้านายโทรมาเป็นไงคะสามารถพูดเสียงหวานได้เลย แปลว่าอารมณ์โกรธเป็นไงคะ สามารถที่จะควบคุมได้นะ แล้วทำไมเราถึงต้องใช้อารมณ์โกรธในการควบคุมคะ เพื่อทำให้คนอื่นเนี่ยสยบเรานั่นเอง เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะให้ อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาทำบางสิ่งบางอย่างให้เรา แต่ว่าพูดดีๆมันยุ่งยากไงคะ ก็เลยเอาความโกรธเนี่ยมาเป็นเครื่องมือค่ะ คือขึ้นเสียงและใช้อารมณ์เนี่ยขึ้นมาในการควบคุมให้เราเนี่ยได้สิ่งที่ต้องการค่ะ ข้อที่2ค่ะ อยากเป็นคนอื่นเนาะ เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเองอ่ะไม่ดีมากพอ เพราะเราไม่รักตัวเองนั่นเอง เราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีแบบคนนั้นคนนี้คนโน้นมันง่ายไงคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอะค่ะ แล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าเรามีแบบนั้นแบบนี้แบบโน้น แล้วมันรู้สึกว่าแบบ มันจะรักตัวเองได้มากกว่าตอนนี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่สำคัญค่ะ ว่าวันนี้เรามีหรือไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าอยู่กับว่าวันนี้เราอ่ะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีหรือเปล่า เมื่อใดที่เราเห็นคุณค่าและรู้จักขอบคุณค่ะ เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรามีได้ ข้อที่3ค่ะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ย คนเราอ่ะมันไม่เท่าเทียมกันหรอกอะไรเงี้ย คือตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นเพราะว่าเราอะค่ะยึดติดกับสิ่งที่เราได้รับมา เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราได้รับน้อยกว่าคนอื่น ถ้ามากกว่านี่ไม่เป็นไรค่ะ ชอบใช่ไหมคะ แต่ถ้าน้อยกว่าเมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกไม่เท่าเทียมทันที แต่ว่าวันเนี้ยค่ะ มันไม่เกี่ยวกันเลยว่าวันนี้เราจะได้มาเท่ากับคนนั้นหรือเปล่า คนนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะ ไม่สำคัญค่ะ มันสำคัญว่าวันนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่า เรามีเป้าหมายแล้วเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ได้ในเป้าหมายที่เราต้องการค่ะ ข้อที่4ค่ะ รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะมันยากเนาะ มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันรู้สึกว่ามันเป็นความเครียด เป็นความกดดันค่ะ ง่ายๆ คือเพราะว่าเราไม่อยากออกจากความสบายใจและคอมฟอร์ตโซนนั่นเอง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงค่ะ ลองสังเกตดูนะ การเปลี่ยนแปลงช่วงแรกเท่านั้นเองที่มันยากค่ะ หลังจากนั้นน่ะ มันจะทำให้รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายยิ่งขึ้น เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่เคยชินเท่านั้นเอง มันเลยต้องใช้ความกล้าค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เรากล้าใช่ไหมคะ ทุกอย่างที่เราฝันค่ะ มันจะกลายเป็นจริง และข้อที่ 5 ค่ะ มีความทุกข์ การที่เรามีความทุกข์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเลือกเอง อันนี้จริงๆนะคะ เป็นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราได้รับบางสิ่งบางอย่างจากความทุกข์ของเราค่ะ มันเป็นการที่เราคิดแล้วก็การมองโลกนั่นเอง วันนี้ถ้าเราคิดลบใช่ไหมคะ โลกจะตอบสนองเราตามสิ่งที่เราคิดค่ะ เพราะว่าสายตาเรามันจะไปโฟกัส หาหลักฐานว่าเราคิดแบบเนี้ย เราต้องคิดถูกอะคือเราต้องคิดถูกทุกเรื่องอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราคิดบวก เราก็จะเห็นในสิ่งที่บวก ถ้าเราคิดลบ ก็จะเห็นในสิ่งที่เราลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเลือกได้ค่ะ การที่เรามีความทุกข์และจมจ่อมกับอดีต จมจ่อมกับสิ่งที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ย มันเป็นเพราะว่าเราคิดเองนั่นเอง เพราะเราเลือกที่จะคิดเอง แต่ว่าถ้าเราบอกว่าไม่แล้ว ต่อจากเนี้ยเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ค่ะ เราจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดลบ แน่นอนช่วงแรกมันเป็นอยู่แล้ว แต่เราให้เรามีสติแบบเอ้ย ตอนนี้เราคิดลบแล้วนะ เราจะไม่คิดแบบนี้อีกแล้ว เราจะเปลี่ยน เราจะ self-talk พูดกับตัวเองว่าเราจะมีความสุขนะคะ เราจะทำตามเป้าหมายของเรา เราจะพยายามหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นทัศนคติใหม่ที่เรากำลังคิดเปลี่ยนใหม่กับตัวเองค่ะ แล้วพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวันละ1องศาเป็นไงคะ เราเลือกที่จะกำหนดชะตาชีวิตตัวเองค่ะ วันนี้นะคะ เราพัฒนาวันละ1องศาค่ะ 1 วัน 10 วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ 100 วันล่ะ 1,000 วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วพบกับจูนใหม่นะคะ กับเพจองศาที่หายไป บ๊ายบายค่ะ